สวัสดีครับผม Supertonnum นะครับวันนี้จะมารายงานผลการแข่งขัน volleyballnationsleague นะครับ 2023 นะครับซึ่งวันนี้ 29 มิถุนายน 2566 นะครับระหว่างทีมไทยกับตุรกีนะครับแข่งกันเมื่อเวลา 2 ทุ่มครึ่งที่ผ่านมาผลการแข่งขันเสร็จสิ้นแล้วนะครับผลปรากฏว่า ตุรกีชนะไทย 3-0 เซตนะครับ เซตแรกนะครับตุรกีชนะไทย 25-15 เซตที่ 2 ตุรกีชนะไทย 25-15 และเซตสุดท้ายครับ ตุรกีชนะไทย 25-20 นะครับ ครั้งต่อไปนะครับ ไทยพบญี่ปุ่นนะครับในวันเสาร์ที่ 1 กรกฎาคมนี้เวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับใครอยากดูก็ไปดูได้นะครับที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากนะครับใครอยู่ไกลก็ไปนะครับใครดูไม่ได้ก็เปิดช่อง 7 นะครับกด 35 นะครับ นะ ใคร ที่ทีวีเสียไม่มีสัญญาณก็รีบซ่อมนะครับแล้วมาสนุกไปพร้อมกันกับผมนะครับ สวัสดีครับ